สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมนะครับในช่องพงศภัค Channel นะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง เจ้าบอทเทรดนะครับ ตัวคริปโตนะครับชื่อว่า Pionex ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็หรืออ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับเจ้าบอทตัวนี้นะครับบอท Pionex นี้นะครับจะมีความปลอดภัยในทรัพย์สินของท่าน ที่ไว้ใจได้นะครับ เพราะเขาได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย มีตารับรองด้วยนะครับ คือว่าไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องความปลอดภัยเพราะเขาเป็น partner กับ Binance อยู่แล้วนะ มาพูดถึงเรื่องบอทกันนะบอทตัวนี้ผมเคยใช้อยู่ ระยะหนึ่งนะครับผมคิดว่าดีมากนะครับในตัว Exchange ตัวนี้จะมีบอทให้เลือกถึง 12 มีบอท12 ตัวนะเลือกใช้ตามสถานะ ของตลาดได้เลยนะครับ คือสถานภาพของตลาดเป็นยังไงก็ สามารถเลือกใช้ได้นะครับสถานภาพของตลาดจะ เป็นแบบ sideway หรือจะแบบเป็น uptrend หรือ downtrend นะครับ เราเลือกใช้บอทได้ ข้อดีของ Pionex ตัวนี้นะครับ ก็คือเราไม่ต้องเช่า VPS คือสามารถเทรดในตัว เว็บเบราว์เซอร์เขาได้เลยก็สามารถใช้ได้กับ Android ก็ได้ครับเทรดในโทรศัพท์ก็ได้หรือว่าจะในเว็บเบราว์เซอร์ของคอมพิวเตอร์ได้ผมชอบ เจ้าบอทตัวนี้อยู่ หลายตัวด้วยกันนะครับ มี Rebalancing นะครับมันจะมีบอท แบบ grid bot ก่อนแบบ grid bot แล้วก็ Arbitrage แล้วก็ Rebalancing เนี่ย3ตัวเนี่ยครับเป็นตัวทีเด็ดเลย วันนี้ผมจะมาแนะนำที่ grid bot ก่อน นะครับ grid bot ตัวเนี้ย มาดูวิธีการสร้างกันยังไงนะครับ คือเขาจะใช้ทุนน้อยนะครับ ข้อดีของเขาคือ ทุนไม่เยอะสำหรับคนทุนไม่เยอะทุนน้อย นะครับ เหมาะเลยนะครับ มาดูการสร้างกันก็กดเข้าไปที่ ส่วนวิธีสมัครนั้นผมจะแปะลิงก์นะครับแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวใครอยากสมัครก็คลิกที่ ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ เรามา ดูการสร้างก่อน ไปที่ grid bot นะ คลิกที่ตรง การเทรด บอทการเทรดนะครับ แล้วก็คลิกที่ grid แบบ grid กดสร้างเข้าไป ตัวนี้นะครับ เราก็มาเลือก คู่เงินก่อนนะครับ ตัว Pionex นี้เขา จะเลือกเทรด เขาจะเทรดคู่เงินเป็น USDT นะครับแต่ว่าของ ลืมละ bitkub <laughs> แต่ว่าของ bitkub นั้นเขาจะเทรดเป็นเงินบาทนะเป็นคู่เงินบาท แต่ว่าใน Pionex เขาจะเทรดเป็นคู่ USDT อย่างเดียวนะครับ เรามาเลือกคู่เงินก่อน คู่เงินที่เทรดได้ใช้ทุนน้อยๆนะครับ มันก็จะมีคู่เงินที่ มีคู่เงินอยู่ไม่กี่คู่เงินนะครับ ที่เทรดใช้ทุนน้อยๆก็จะมี XLM เนี่ยมาดูนี่ได้เลย พอเราคลิก XLM ขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็คลิกสามเหลี่ยม เขาจะบอกเลยว่าจะใช้ เหรียญกี่เหรียญ ในการเทรดนี่ครับเขาจะบอก ใช้เหรียญอยู่ 13.6 ก็คือประมาณ14เหรียญนะครับ ในการเทรด ทีนี้เราก็กดสร้างได้เลยแต่ว่าถ้าเราไม่ชอบนะครับเราไม่ชอบเราสามารถกำหนดเองได้ โดยคลิกตรงนี้ครับ คลิกที่เป็นรูป เครื่องหมายมากกว่าตรงนี้นะ คลิกเข้ามาปั๊บ เขาจะบอกนะครับจะมี94กริด94กริดก็คือตัวที่ ตั้งการขายนะครับ ตั้งการซื้อตั้งการขาย อย่างละ94กริด ตั้งการซื้อก็คือ สีแดงๆนะครับขึ้นไปเนี่ยเขาจะวางกริดไว้นะครับเป็นชั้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 นขึ้นไปเนี่ย94ในการ ขายตัวข้างบนจะในการขาย ตัวข้างล่างจะเป็นเส้นสีฟ้าเนี่ย94กริดเหมือนกัน ในการซื้อนะครับ ถ้าเราไม่พอใจใน94กริดนะครับเราก็สามารถตั้งได้นะครับตั้งให้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าใน AI เขาระบุมา94กริด แต่ว่ากำไรในต่อกริดนะครับจะ 0.33% นะครับถ้าเราเอาน้อยๆก็ได้ครับตั้งน้อยๆเนี่ยเขา94ใช่ไหม เราตั้ง50ก็ได้ ตั้ง50นะครับกำไรจะเยอะขึ้นนะครับคือไม้น้อยลงนะครับ ระยะห่างของไม้แต่ละไม้เนี่ย จะห่างกันนะครับ ก็จะได้กำไรเยอะขึ้น เนี่ยพอตั้งระยะกิจน้อยๆนะครับดูความต้องการเนี่ย7เหรียญเองนะ7เหรียญสามารถเปิดบอร์ดได้แล้ว นะครับถูกมากเลย นะครับ ก็เราตั้ง100ก็ได้ครับ100กริดนะครับก็จะใช้จำนวนเหรียญเยอะขึ้นนะครับ เขาก็ซื้อๆขายๆอยู่นั่นนะครับถ้า อันนี้ grid trade เนี่ย เขาจะเหมาะสำหรับตลาดที่ สวิงนะครับ sideway นะครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ช่วงระยะเนี่ยเหมาะเลยนะครับ นี่ระยะเดือนกันยายนเนี่ย เหมาะมาก นะครับที่จะใช้ grid bot นะครับถ้าไปถือครองเหรียญนะครับช่วงนี้นะโอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ไปดูมันขึ้นแล้วมันลงมาเท่าเดิมขึ้นแล้วลงมาเท่าเดิม <laughs> ประมาณนี้นะครับ ใน grid bot ไม่ยากนะครับพอเราตั้ง grid นะสมมติตั้ง grid 90แต่ผมใช้นี่ผมจะลบไป10 94ใช่ไหมผมก็ลบไปเหลือ84ลบไป10อัน เหลือ84แล้วก็ตรงนี้เงินเราตรงนี้มันจะมีเงินของเรามีอันนี้ผมเหลือ0นะเพราะว่าผมเอาไปซื้อนี่หมดแล้ว เราก็เลื่อนไปนะครับ เลื่อนนี้ไป เลื่อนสเกลไป ให้มันได้ว่าใช้ทุนเท่าไหร่นะครับอันนี้ใช้ทุน12เหรียญให้ไม่ให้มากกว่า12เหรียญ แล้วเราก็กดสร้าง รอสักแป๊บนึงนะครับมันจะมาขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้คือผมเล่น rebalancing ทีนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นกราฟแบบนี้ครับ ถ้าเราอยากเห็นว่า grid บุญวางยังไงเราก็คลิกที่ดวงตาตรงนี้นะครับให้แสดง ถ้าเป็นแบบนี้มันยังไม่แสดงถ้าคลิกเปิดเนี่ยมันก็จะแสดงง่ายมากเลยนะครับ สบายๆนะครับแล้วก็มานั่งไม่ต้องมานั่งดูครับปิดออกได้เลยนะแบบไม่ต้องไปเช่า อย่าไปออกระบบนะครับ <laughs> ให้ปิดออกปิดเครื่องปิดคอมได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเช่า VPS ให้เสียค่ารายเดือนนะครับจบแล้วนะครับ <laughs> ง่ายมากเลยใครสนใจนะครับก็คือคลิกสมัครที่ ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ